สวัสดีค่ะ ท่านใดกำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ที่บรรยากาศเงียบสงบร่มรื่นสบายนะคะ โอโซนดีต้องที่นี่เลยค่ะทุกท่าน เจ้าของต้องการขายเพราะว่าจะกลับไปอยู่ต่างประเทศนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะอยู่บนพื้นที่ 1 ไร่มีบ้าน 3 หลัง มีโรงรถ เรือนนอน เรือนครัวค่ะ ห้องนอน 2 ห้อง ห้องโถง 1 ห้อง ห้องน้ำ 1 ห้อง เรือนครัวพร้อมห้องน้ำนะคะ 1 ห้องค่ะ มีโรงรถจอดรถได้ 2 คันในร่ม พร้อมห้องเก็บของขนาดใหญ่เลยค่ะ มีห้องน้ำห้องอาบน้ำนอกบ้านด้วยนะคะ 2 ห้องค่ะ รอบบ้านบรรยากาศปลอดโปร่งโล่งสบาย มีศาลาพักผ่อน มีเทอเรสนะคะ ไว้สำหรับรับลมชมวิวนะคะ ทุกท่านพักผ่อนสบายๆนะคะ ตกแต่งเป็นโซลาร์เซลล์ 80% ค่ะ มีต้นไม้มงคลรอบบ้านนะคะ และมีอีกหลายรายการเลยนะคะ บรรยากาศสไตล์บ้านสวนเหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ ราคา 3,500,000 บาทค่ะ ราคานี้พร้อมโอนนะคะ สนใจติดต่อนัดชมกันได้ค่ะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้อยู่แถวเลดฮิลราชบุรี อำเภอจอมบึงนะคะ สอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริงติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ JK โนเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านได้ชมเท่านั้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ